ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ ก็ห่างหายกันไปแน่นะครับ สำหรับตัวเลขก็ได้นะออกไปแล้ว อันนี้เป็นแต้มร่วม2ตัวล่างนะครับกะผ่านนะ ผ่านออกอีหยังก่อนฮะ79บ่6แต้มนะครับเดี๋ยวจังว่ากันเนาะไอ้หวยใหญ่นี่ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับ จะเอาหวยลาวมาฝากก่อนนะ เป็นหวยลาวพัฒนาบ่ ลาวเด้อนี่เด้อ <coughs> เป็นน่าจะเป็น ออก2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มครึ่งมั้ง หวยลาวพัฒนานะเป็นหวยไอ้ บ้านไก่เลี้ยนเคียงเฮานะครับเป็นพี่น้องเพื่อนบ้านนะ หวยลาวนะครับ ก็สิเป็นอยู่12ชุดนะไอ้สำหรับสูตรเสิร์ชผมบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งนะเดี๋ยวผมสิมาเขียนให้เลยนะครับ เป็น12ชุดนะครับลองเอาไป พิจารณาเบิ่งนะครับ เนี่ยเป็น75 76 78 85 86 87 78นี่ผมกลับในตัวให้นะ แล้วก็95 96 97 นะครับเป็นหวยลาว12ชุด ถ้ามันหลุดจากนี้ อันนี้78 87นี่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ อันนี้ตัวกันเด้อกันนะครับ ก็เป็นไปตามนี้นะครับ หวยลาวที่ออก2 ทุ่มเท่านี้นะครับ อันนี้เป็นตัวเน้นนะครับ85 86 75 76นะ เป็นตัวเน้นนะครับ อันนี้ให้ซื้อบนล่างนะครับ เป็นเลขที่มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ75 76 85 86ขึ้นตัวเน้นนะ อันนี้หวยลาวเด้อเดี๋ยวไอ้ โอ้ยอันนี้กระดาษกระสุดนะครับนี่มันสุดแล้ว เป็นหวยใหญ่นะเอาแต้มล่างไปก่อนเนาะ เพราะหันมันได้87654นะครับ หวยรัฐบาลหวยใหญ่เฮานะเดี๋ยวหวยลาวจังว่ากันอีกทีนึง เดี๋ยวว่าแล้วก็เดี๋ยวเฮ็ดแต้มล่างนะเพื่อบางพี่น้องบางคน อยากรู้ว่าแต้มล่างคือหยังผู้ละคนเพิ่นเฮ็ดเป็นเพิ่นก็ไปล่วงหน้าไปก่อนแล้วนะครับ อันนี้กระดาษมันสุด <coughs> เดี๋ยวผม เขียนใส่เหลี่ยมใหญ่ผมดีกว่านะแต้มรวม2ตัวล่างนะ โอเคนะครับ อันนี้มันก็สีมั่วๆแน่ละสูตรมันก็ได้นะผมเขียนให้ใหม่แล้วนะครับ10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างทื่อๆนี่ไหม นะสูตรของมันนะครับแต้มรวม2ตัวล่าง งวดมหันมันก็ได้8765นะกระพาน เดี๋ยวผมติ๊กไอ้ที่มันเข้าไว้ก่อนนะครับ7 6 5 6เพราะว่ามันออก79เนาะ ก็6แต้มนะครับ ต่อไปมาเบิ่งงวดที่24เบิ่งมันสิมาบ่ นะ ใส่มาทั้งเบิด23งวดผิดไป2งวดนะครับผิดงวดที่ออก05แล้วก็17นะที่เหลือมันก็เข้ามาตลอดนะครับทั้งหมด24งวดนะจากพูดจาก งวดที่ออก57นะกลับไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ เป็นสูตรที่ใช้จริงนะครับ งวดนี้ เลขออกอิหยังก็เดี๋ยว คิดก่อนว่าเลขออกหยัง 4 7 5เนาะเราก็สิได้7บวก5บวก9นะครับ ได้7บวก5บวก9 10บนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างนะครับ7กับ5เป็น12 12กับ9เด้ เท่ากับ 1 0 9 8 7นะครับ ให้ลดนะบ่ได้ให้เพิ่มนะครับให้ลดเท่ากับ7กับ5เป็น12 12กับ9 21ใน10987คือแต้มรวม2ตัวล่างนะครับ แต้มรวม2ตัวล่าง16/9/64นะครับ เอาแต้มรวม2ตัวล่างไปเบิ่งก่อนนะครับสำหรับตัวเด่นเขาจังมาหากันนะครับสำหรับเลขล่าง ไอ้งวดว่าหันไอ้ผมให้ไปมันก็บ่เข้าดอกว่าให้ไปเป็นเลขบนเนาะมันออกเลขล่างนะครับก็ผิดไป นะแต่ว่าแต้มมันก็แต้ม6มันไปออก <coughs> ให้บนมันออกล่างนะครับ แต้มงวดนี้นะ10987ให้พี่น้องไปหาแต้มชนมีแต้มชนบ่เดี๋ยวผมจะคิดแต้มชนมาให้นะครับ ว่ามันชนกันตัวใดเฮาก็สิตัดให้มันเหลือน้อยตัวลงนะ แต้มนี่ น่าสิสูงแล้วล่ะงวดนี้987พี่ละเบิ่งทรงนะ987งามๆแน่นะเดี๋ยวผมสิคิดสูตร มาชนกับสูตรหลักเฮานะครับ ถือว่า ไว้ใจได้พอสมควรนะครับไอ้สูตรนี่สูตรแต้มรวม2ตัวล่างนะ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ยังบ่ได้หยังพี่น้องก็ได้แต่แต้มรวม2ตัวล่างไปซื่อๆมื้อนี้เอา หวยลาวนะหวยลาวมาฝากซื้อดอก นะ นี่เป็นหวยลาวนะครับออก2 ทุ่มนะครับก็ไปลองเบิ่งนะไปลองชนมีตัวชนมีตัวอันนั้นบ่ เดี๋ยวมื้อแลงจังว่ากันนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นสิเริ่มลง เลขอันนั้นให้นะครับ เริ่มลงเลขไงนะ แล้วก็ไล่ผม ถือลบไปนะครับ ถ้าเกิดว่าไล่ลบนะครับก็ ให้เพิ่มด้วยเบอร์โทรก็ได้นะแต่ว่าก็บ่ต้องโทรมาหาผมดอกว่าผมบ่ได้มีเวลารับนะครับ 0631745975 นะ ให้เพิ่มด้วยเบอร์โทรนะครับ <coughs> ให้เพิ่มเพื่อนด้วยเบอร์โทร นะเพราะว่าในไลน์ ผมก็สิมีลง หวยฮานอยให้นะ <coughs> ลงหวยฮานอยให้นำนะครับ แต่ว่าไอ้หวยใหญ่นี่ก็เดี๋ยวจังว่ากันเริ่มว่าพรุ่งนี้นะ บางท่านบอกว่าไลน์หายไปอาจารย์มันว่ากับนี่แหละครับถ้าเพิ่มด้วยตัวนี้บ่ได้ก็ให้เพิ่มด้วยตัวนี้เพิ่มด้วยเบอร์โทรไปเลยนะแต่ว่าก็อย่างที่ผมบอกแหละถึงโทรมาผมก็บ่ได้รับดอกผมให้ สำหรับพี่น้องที่อยากเข้าไปเรียนหวยฮานอยหวยหุ้นรายวันเฮ้านะครับ ผมลงให้ทุกมื้อนะครับ ให้ฟรีเขาฟรีนะ สำหรับพี่น้องที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็โอเคนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ นะเดี๋ยวจังว่ากันจังใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาสวัสดีครับ